มาดูครับ มันจะ เป็ดเจียวรถกันได้เลยแล้วครับที่ง่ายไปปนโนนนะครับผม ตอนนี้เขากำลังสีง่ายที่แล้วครับ เอานี่เอาเบิร์ดแล้วครับ ไปแล้วครับ นี่บ่ครับอัน นี่บ่ครับจังหวะนี้บ่ครับตกใจครับเอาคืนได้ไหมครับจังหวะนี้เห็นปะ จังหวะนี้เห็นปะ เยอะ ตกใจ โอเคครับปลอดภัยครับ สื่อมากเยอะเลยคนที่ผู้โดยสารครับ โอเคครับ เรียบร้อยดีครับผมขึ้นเส้นเลือง่ายที่ครับ โอเคครับติดตาม คลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับ ดูมันขึ้นแล้วดูมันลงบ้างครับ อย่าลืมลงไม้และขาขาตั้งนะครับผม สำคัญมากนะครับ การลงรถ ถึงบ้านโนนสะอาดเรียบร้อย โอเคครับ ลงมาถึงพักที่สองครับ มาเลยมาเลย บอนุเจาะลง YouTube หนูเอาลง YouTube มันดิ เอาเจ้านอนเบิดแล้วคุณ โอเคครับลงในเรียบร้อยครับโอเคครับนำทางเข้าไปครับ ทางเข้าเข้าไปทางพี่ครับ ติดตามครับ